ดูคนได้เดี๋ยวว่าเฮ้ยเหี้ยปัญญาอ่อน
ตายเยอะแล้วนะพี่เพื่อนตายเยอะมาก
ตำรวจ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 
มีเวลาคุกยิงให้อยู่บนรถเนี่ย
ดีๆนะ
เฮ้ยเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะ
จับอะไร
เพื่อนโดนแล้วนะ
นี่เอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้หน่อยปืนตัวนี้ปืนมันอยู่ตรงนี้ปืนมันอยู่ตรงนี้
เพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนเราหมดนะเพื่อนเราโดนหมดนะ มันอุ้มได้น้อยมันอุ้มได้น้อยเราได้ถือว่าเราได้เดี๋ยวให้มันได้อุ้มเราบ้างมันจะได้ติดคุกตอนนี้เรามีเวลาคุกไง กำลังไปกำลังไป
เยอะจัด
ไม่แถบพอยังไม่ได้แถบเขาเคส
ไม่เยอะเราเยอะกว่า
เราเยอะกว่ามารีบมากูมาแล้วกูมาแล้ว สอนอเลยใช่ป่ะข้างสอนอเลยใช่ไหม
ข้างสอนอเลยลง
ในตอกสอนอตรงข้ามกับ
เกมมาเคสเลย
นะพี่จู
มาใครไม่ได้ทำอะไรมาใครไม่ได้ทำอะไรมาเพื่อนบกอยู่ รีบมา
เพราะอยู่แล้วมันมีพวกมาช่วยเคสเพื่อนรอบนอกด้วยเว้ยตรงนั้นมันยัง
รถมานะรถน้ำเงินรถมานะ
เบนน้ำเงิน เบนน้ำเงินเนี่ยมองชัดๆเนี่ย
เฮ้ยมันเยอะนะเนี่ยถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดิถอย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 เยอะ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  เยอะเยอะ
กูเจอมันอุ้มเคสเพื่อนหนามบิดล่าง
ถอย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 
ไอ้ดีเบลล่าง
เรามารวมกันนะโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลมารวมกันนะโรงพยาบาล มารวมกันที่กูอยากเห็นจำนวนคนเราก่อนเมื่อกี้รถมันเยอะไม่รู้ว่าใคร
ไปแตกสองแล้ว น้ำแตกสองอุ้มเพื่อน
อันนี้พวกเราใช่ป่ะเฮ้ยเราเยอะเราเยอะเราเยอะเราเล่นได้เฮียเราเยอะกว่า
ให้ใครมี
มาเราเยอะกว่าเราเยอะกว่านี่น้ำเงินนี่
เบนพังแล้วสุดแล้ว
เบนพังแล้วเอาเบนเอาเบนเอาเบนเราเยอะกว่า
สีน้ำเงินใครเนี่ย
พี่เร็วไปไหนต่อพี่เคสอ่ะ
เราเห็นล่าสุดแค่รางน้ำอ่ะพี่ออกมาก่อนแต่มันแตก
อย่าไปโรงพยาบาลอย่าไปโรงพยาบาล ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
นี่ไงพี่เจอ
ลงไปเล่นไม่กี่คน ลงไปเล่นไม่กี่คนไม่กี่คน
ไปทางกล้วยไปทางเก็บกล้วยพี่
ลงไปตีมันดิ
ลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปตีมันลงไปเล่นมันเราเยอะเราเยอะเราเยอะลงมาเล่น
ลงมาเล่นบีซีด้วย
กูไม่อยู่นะ
ลงมาเล่นหน่อย
ลงมาเล่นลงมาเล่นหน่อยเฮ้ยฝั่งซ้ายเยอะฝั่งซ้ายแม่ฝั่งซ้ายก่อน ซ้ายเพื่อนโดนมึงไม่เห็นหรอ
พี่บ๊อบ
กูโดนตลอไล่หน้าคุกนะ
ซ่อนศพไงเล่นซ่อนศพด้วย
อุ้มแล้วเป็นแนวนอน
มาเก่านะมันเรียกพวกเราก็ ทำใจอ่ะ
อุ้มกี่โมงอ่ะ เออกี่โมง
พี่รอนอยู่ป่ะพี่รอน
ต้องมาเติมนะค่ะ
เฮ้ยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
เล่นมาร์คเล่นมาร์คเล่นมาร์คมา
เฮ้ยฝั่งนี้ทิ้งไปเลยทิ้งไปทิ้งไปไปช่วยตรงนู้นไปช่วยด้านหลังไปช่วยด้านหลังไปช่วยด้านหลังเร็ว
ตัวรอดเองเลยใครที่อุ้มอยู่ตอนนี้เพราะว่าเพื่อนไฟใหญ่เว้ยไม่ต้อง
ข้างบนเลนมาร์คข้างบนเลนมาร์ค
เพื่อนช่วยไม่ได้แล้ว
กูติดคุกด้วยกูบอกให้ว่าไปช่วยไม่ได้ด้วย
หน่อยมาเล่นหน่อยมา
เราได้นะเราได้หมดนะเราได้หมดเราได้หมดเราได้หมด ชิวชิว
เคสพี่แก๊ปเอาให้นานๆเดี๋ยวก็พอแล้ว
เคสออกไปเคสออกไปเคสแถวนี้ออกไป เคสแถวนี้ออกไปเคสแถวนี้ออกไป
เดี๋ยวนี้พี่ติที่คุกก่อนเนี่ย
เออโฟกัสปืนบนรถหน่อยอันนี้กูอันนี้กูอันนี้กู
โอเคโล
สีน้ำเงินของกู
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มันชุบได้ง่ายๆพี่
อุ้มอยู่พี่ติ
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ยมันชุบบนรถฟรีมันชุบบนรถฟรีเอ้ยรถตรงนั้นมึงเห็นป้าเมามันนี้
เติมเพื่อนหน่อยพี่ต๊อด
เนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยคันเดียวเนี่ย
เอาปืนบนรถมาดีเอาปืนบนรถมาดี
สองตรงคุกแล้วเด้อ
บนรถสี่ยิงมันนะดิ
เนี่ยมันล้มอยู่อ่ะ
ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์
เยอะอยู่เยอะอยู่
โอเคโล่งไหม
เลี้ยงไปเลยเกมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไอ้
ถูกป่ะเปอร์
มาเติมมาปิด
เฮ้ยมาปิดมาหน่อยมาปิดมาหน่อย
เฮ้ยไปช่วยใครใครว่าง
เฮ้ยมันชุบกันแล้วนะฝั่งนู้นนะมันชุบกันเยอะจัดเลยมึงยิงปืนบนรถมันก่อนเฮ้ยขึ้นรถปืนเอาปืนบนรถมันจะชุบได้หมดแล้ว เรากำลังจะโดนนะเว้ย
เพื่อนเริ่มหลุดบอลแล้วนะ ชุบเพื่อนด้วยนะ
ตีหินไม่ไหน
นั่นดิขอปืน
เยอะเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
มันจะฉกศพกูร้อนช่วยหน่อยดิ
เติมน้ำมันมาตลอดอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอมึงเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีคุย
ใครเรียกผมลงน้ำเดี๋ยว
หายไปไหนเนี่ยพี่โลเนี่ย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อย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 มาช่วยอีก
คนมือว่างอ่ะ
กูอยู่เขาค่ายทหารให้เรา
กำลังออกจากคุกไปเติมครับลุงแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบ
เยอะมาก
เพื่อนตายเยอะด้วยตรงเนี้ย
ดูคนได้เดี๋ยวว่าเฮ้ยเหี้ยปัญญาอ่อน
ตายเยอะแล้วนะพี่เพื่อนตายเยอะมากเลยนะ
ตำรวจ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 
พี่มีเวลาคุกยิงให้อยู่บนรถเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะ
จับอะไร
เพื่อนโดนแล้วนะ
นี่เอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้หน่อยปืนตัวนี้ปืนมันอยู่ตรงนี้ปืนมันอยู่ตรงนี้
เพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนเราหมดนะเพื่อนเราโดนหมดนะชุบเพื่อน
ที่เราอยู่40
ไปโดนไป15คนโดนไป15คน15คนเราอุ้มหมดเลยเหรอ
เราโดน15คนก็เราได้ไฟใหญ่
หมดเลย
ไปไม่เป็นไร
ไปเราติดคุกเยอะเลยติดคุกกับบท
โทษนะครับหมอน้อยครับเคสเยอะมาก BBC ย้ายตู้ไปตู้ขวาด้วยครับ
มันอุ้มได้น้อยมันอุ้มได้น้อยเราได้ถือว่าเราได้เดี๋ยวให้มันได้อุ้มเราบ้างมันจะได้ติดคุกตอนนี้เรามีเวลาคุกไง
หมอกระเป๋า916
ใส่บิลแล้ว
คนเราเหลือซ้ำนี่แหละเงินอ่ะ
ใส่บิลแล้ว
มารับแลนเหลืองหน่อยดิ
เฮ้ยมันได้อุ้มน้อยมันได้อุ้มน้อยมันได้อุ้มน้อยเวลาคุณเยอะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยช่วยทีหลัง
ได้ไหม
เอาไปก่อน
ตามไปอยู่
เอ้ยเราเหลือ15เอ้ย
ใส่บิลเลย
ใส่บินให้แล้วครับ
มันไม่มีไม่
ไอเคสอยู่ TikTok มาเอาหน่อยมาเอาหน่อย TikTok หน่อย
มึงอยู่ประมาณ
ลงมาเรื่อยๆ
ลงเรื่อยๆ
ล่วงไปแล้ว
ผมลงเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าผมยิงมันล่วงรถไง
ใครไม่มีเคสอะขึ้นมา TikTok หน่อยผมชนรถมาล่วง TikTok ไปแล้ว
โอเคเหรอวีนัท
ไม่มันช่วยไม่ได้แล้วมันช่วยไม่ได้แล้ว โอ้ กูไม่เข้าวอลแล้วนะ เฮ้ยกูออกวอลแล้วนะกูไม่เข้าวอลแล้วนะกูไม่เข้าวอลแล้วเจอกัน
มึงขึ้น
กูไอสัตว์
ขอโทษครับลุง
กูไม่สั่งแล้วนะกูไม่เข้าวอลแล้วไอ้เหี้ยเสียงดังจัดไม่ไหว
โอ้โหเสียงวอดังจริงครับ
กูไม่เข้าแล้ว มึงสั่งเลยมึงบอกให้เลสอะสั่งหน่อยมึงบอกให้เลสอะสั่งหน่อยกูไม่สั่งแล้ว
ยูกิ ก็น่าจะโดนอุ้ม
ตอนนี้คนแหกคุกไม่มีเหรอวะ
มีครับมันน่าจะคิวเยอะกำลังมาเรื่อยๆครับทยอยรับอยู่ครับ ไอ้บ๊อบฝากสั่งหน่อยนะ ฝากสั่งหน่อยฝากสั่งหน่อย
บอยตีอะไอตีอะบอยตีอะ
พี่ตีพี่
ใครมีกาแฟป่ะ
พี่ตีฝากคุมไฟใหญ่ทั้งหมดหน่อยนะพี่ฝากสั่งกองใหญ่ทั้งหมดหน่อยนะพี่ ลุงฝากมาลุงฝาก
กูไม่เข้าวอแล้วกูไม่เข้าวอแล้วกูไม่เข้าวอแล้ว กูมีประเด็นแล้ว
ไม่มีกาแฟ
มาดิคนนึงเนี่ย
เร็ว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 
ไปบอกมาเลยไปบอกมาเลย
เราเกมกันเยอะมากอะตำรวจน้อยมากเลยนะเราเกมกันเราไม่ได้เล่นคงเล่นเขาอะไรกันเลยวะ มึงเกมได้ไงแป๊บเล่นในเมือง ใช่ปะ
ผมครับลุง
ไม่ไอเป๊ปอะ
พี่เป๊ปไม่มันไม่ได้มาด้วยครับ
แล้วมึงเก็บได้ไงได้ในเมืองเหรอ
ขับมาทางอุโมงค์ข้างบนแล้วก็โดนครับ
โดนตำรวจ
ใช่
ไม่ขึ้นเขาไว้หน่อยอะน้องขี้เกียจเหรอ
เปล่าขึ้นไม่ทันครับ
ไม่มึงเข้าไปอุโมงค์มึงก็น่าจะอุ้มตั้งแต่เบื้องบนแล้วขึ้นตรงไปบนภูเขาก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เอาจริงๆอ่ะ ก็เพราะมึงขี้เกียจไง มึงมักง่ายจัดไงแล้วมึงไม่มักง่ายมึงก็รอดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าโยนเว้ยแบบขี้เกียจอุ้มอ่ะเกมพวกก็ได้มาเล่นของกูอ่ะมันไม่ได้นะเว้ย